BerryBath สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานอ่างจากุซซี่รุ่น A สาม หนึ่ง นะคะ เรามาเริ่มวิธีการใช้งานฟังก์ชันกันเลยนะคะ ฟังก์ชันแรกนะคะ ระบบน้ำวนนะคะ หัวเจ็ตจะมีทั้งหมด หก หัวเลยนะคะ สามารถปรับทิศทางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ ส่วนปุ่มตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มปรับความแรงของระบบน้ำวนนะคะ ใครที่ชอบความแรงนะคะ ปรับแรงสุดเลยค่ะ ฟังก์ชันที่สองเป็นฟังก์ชันปรับอุณหภูมินะคะ สามารถปรับความร้อนได้สูงสุดถึง สี่สิบ องศาเลยค่ะ ฟังก์ชันที่สามเป็นระบบนวดด้วยฟองอากาศนะคะ จะมีทั้งหมด แปด หัวค่ะ ส่วนลูกเล่นที่เซอร์ไพรส์ของอ่างนี้นะคะ จะมีไฟเปลี่ยนได้มากกว่า แปด สีค่ะ ระบบสุดท้ายระบบโอโซนนะคะ เป็นระบบกรองน้ำค่ะ ทำให้น้ำใสสะอาดแล้วก็เป็นมิตรต่อผิวเราด้วยค่ะ นี่นะคะ ใครที่เปิดน้ำแล้วกลัวน้ำล้นนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ อ่างเรามีระบบกันน้ำล้นภายในตัวเลยจ้า ที่ขาดไม่ได้หลังจากการอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แค่หมุนปุ่มตัวนี้นะคะ น้ำก็จะระบายออกมาเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ การรีวิวอ่างอาบน้ำจากุซซี่รุ่น A สาม หนึ่ง ใครสนใจสามารถทักเข้ามาช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่ารอช้านะคะ หน้าร้อนอย่างนี้มาแช่น้ำกันเถอะค่ะ สวัสดีค่ะ